โอเค สวัสดีครับ เรามาอยู่ในเกม PC Simulator กันนะครับ เราก็จะมาเล่น tutorial กันก่อนเลย มา เอ่อ start tutorial เอ่อ power supply power supply ไหนว่า power supply อันนี้ อันนี้ เออ อันนี้จำได้ ชืบลากมา เอามาใส่คอม เย้ยใส่ละ หลังจากนั้นก็เอา เอ่อ ไอไออันนี้เขาเรียกว่าอะไร เออ มันเรียกว่าอะไรวะ ไอ เมนบอร์ด เออ มา motherboard เออเออ ช่างมันเถอะ เออ โอเค เราก็จะเอา เออ แรม แรมเหรอ แรมเหรอวะ ไม่รู้ ไม่รู้คืออะไร ใส่เข้าไปก่อน ใส่อย่างละอัน ประหยัดประหยัดไว้ก่อนช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ลากลงมาต่อข้างล่าง มันไม่ถนัด อืม ลากลงมา ไม่ต้องกลัวคอมพังหรอก มันพังแค่ไหนมันก็ไม่พัง มันก็ไม่พังเท่า มันต่อให้มันจะพังมันก็ไม่มีวันพังหรอก เออ พูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า อะไรเนี่ย tutorial ใส่สอนใส่ถังขยะ โอเค นี่ประกอบเข้าดีวะ ทำไมไอ้ power supply แม่งแม่งไม่ประกอบเองวะ ประกอบเข้าดีวะ power supply โง่ๆ power power supply โง่ๆประกอบเข้าเองดีวะ เข้าไป เฮ้ย มึงอะไรมึงจะเข้าไปวะ เข้าไป เอาลากได้ด้วย โอเค เข้าไป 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 เออ อย่างนั้นแหละ ดี อะไรเนี่ยมารีวิวห้อง ปิดไฟได้ด้วย แล้วก็มีประตู เออเอาประตูอันนี้ แล้วก็มีแอร์ด้วย เปิดแอร์ ชึบ อ่ะ เอาอุณหภูมิต่ำๆเลย บอกเลยอากาศปริมาณนี่แหละ อากาศประมาณ ปริมาณอะไรคืออากาศปริมาณ มันต้องอากาศประมาณนี้แหละ ถึงจะดี เออแบบนั้นก็เอาอันนี้ <laughs> อันนี้ยังใส่ ใส่อย่างละอันน่ะ โอ้โห ต่อไปก็เอา memory ไม่ดิ เอา เดี๋ยวเพิ่งใส่ดีกว่า ไปเอา ไอ้ ซี พี ยู นี่ ได้ละ หลังจากนั้นก็เอา ซี พี ยู ลากมา เย้ เอาแม่งไม่ประกอบให้เองอีก เอาไม่โดนนี่วะ กระโดดมาแล้วก็หยิบมา ชึบ เอาเวียงไปไหนวะน่ะ นี่แฟลชไดรฟ์ลง Windows นะครับ เก็บไว้ประมาณสามร้อยเทราไบต์ เก็บไว้อะไรเยอะแยะวะ แล้วเสียงรถจะเข้าไมค์ปะวะ เออช่างมันเถอะ อ่ะ ต่อไปแล้วก็ใส่ อันนี้ไม่มีประโยชน์โยนทิ้ง โอเค ต่อมาแล้วก็มาเสียบ ยู เอส บี ปย ใส่ตัวนี้ เออ เสร็จละ แต่จากนั้นก็เชื่อมมันกดตั้งค่ามันเชื่อมยังไงวะ เออ เราต้องไอ้มันยังไงวะเนี่ย กดเอากดตรงนี้ ตรงนี้อะไรเนี่ย เอออะไรเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรด้วยเนี่ย ไม่รู้ซูมได้ด้วยซูมดูคอมหน่อย นี่ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยอะไรวะห้าร้อย W อะอะไรเนี่ย เอ้ย setting complete วะเฮ้เปิดคอมได้แล้ว เย้เปิดคอมได้แล้ว เย้ เย้โอเค ต่อมาก็โหลดไอ้ห้าร้อย จี บี แล้ววะ โอเค โหลดไป อืม installing Poco Pro ปะโคส พี ซี โอ มันจะอ่านว่ายังไงวะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันใกล้ได้แล้ว P P C O P code เออ โอเค เบล ไม่รู้เลยว่าก๊อปมาจากอะไรจริงๆ โอเค ต่อมาก็รอคอมมันโหลด รอคอมมันโหลดไป Starting Computer User นะฮะ เปิดอันนี้ โหลด Bench Benchmark โอเค อ่าฮะ โหลดมาแล้ว เข้าไป อะไรเนี่ย อ่าฮะ โอเค ต่อมาอะไรวะเนี่ย โอเค your score ชื่อฮะอ่าโหลด disk manager อะไรวะเนี่ย เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เสียงรถเข้าไมค์แน่เลย โอเค หลังจากนั้นแล้วก็อะไรเนี่ยทำไม่เป็น มันคืออะไรเอ่ย มันคืออะไร มันคืออะไร ก็มันก็คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันแหละเอาเป็นว่า เออ เออมัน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 ทำไม่เป็นทำผมผมทำไม่เป็นแล้วกัน เอาเป็นว่า โอเค เอาเป็นว่าทำไม่เป็น หนีเลยดีกว่าหนีเลยดีกว่าไหม โอเค ต่อมาแล้วอันนี้ไฟล์เลยเนี่ย System Boot เออ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ โอเค ต่อไปเราจะมาโหลดแอปแบบ Speed Run กัน Let's go. ไหนไหนไหนลองมาดูกันซิว่ามันมีอะไรมั่ง อันนี้อะไรเนี่ย ขุดบิตคอยน์อะอ่าแคส start miner mining ขุด ขุดอยู่ นะฮะ ลองเอาจะคอมไปทำกดกดอะไรนะทำทำอะไรเนี่ยเออช่างมันเถอะเอาเป็นว่าผมไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ตอนผมอัดก็ตอนกลางคืนแต่เอามาพากย์ตอนเช้า ตอนตัดต่อเนาะ ก็เอาเป็นว่าผมก็ไม่รู้อะไรหรอกว่าอันนี้มันเป็นยังไงบ้าง อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นเช็ค status อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย Daily Market มีเครื่องใช้มากมายอยู่ในนี้ แล้วอันเมื่อกี้หัวไชเท้าใช่ไหมกูจะเอาหัวไชเท้ามาทำอะไรวะในเกม ในเกมแบบเนี้ย อ่าฮะ มีของเยอะเลย แต่เราไม่มีเงิน หมายถึงเงินบิตคอยน์อะเพราะมันต้องใช้เงินบิตคอยน์ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เออ เรามีอะไรแล้วเนี่ย ต่อไปเรามาโหลดแอป แบบ เออ อ่าฮะ เรารีวิวหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม ต่อไปก็โหลดแอปแบบ speedrun ไป โอเค แล้วเราจะมารีวิวรีวิวทุก แอปกัน <sighs> โคตรร้อนเลย โอเคเอาเป็นว่าปรับอันนี้คืออะไรเนี่ย เออ เออ ไม่รู้ดิเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ต่อไป ต่อเลย เล่นที่อะไรเนี่ย โอเค ต่อไป ไม่มีอะไรบ้าง ไปปรับแอร์หน่อย อากาศแม่งร้อนว่ะ ปรับแอร์ลงหน่อยดิ ยังไม่เย็นพอสำหรับเกมเมอร์ ปรับลงเลย โอ้พอนึกไปนึกมาคอมแม่งอยู่ตรงนี้จอแม่งอยู่ตรงนี้ มึง มึงเชื่อมกันได้ยังไง เอาแผ่นกระจกมาใส่มันนะ ชึบน่าได้ละ ต่อมา เรามาเล่นคอมเรากันต่อเถอะ โอเค อันนี้เล่นไปแล้ว อันนี้ โอ้ user นี่ว่ะ มา เรามาเออตั้ง password กันดีกว่า password ก็คือ เออ หนึ่งสองสามสี่ นี่แหละ password ที่นาซาใช้ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่ากูมั่วหรือเปล่า ชื่อเหรอ อ่ะ อ่านเอาแล้วกัน คน ติด ไอประโยคสุดท้ายก็อ่านเอาแล้วกันว่ามันคืออะไร background background เพราะว่าแบบแบบนี้แหละดีละ อ่ะฮะ select file to continue อะไรวะเนี่ย โอเค ต่อไป โปรแกรม Paint อืม มาดูกันว่าผมจะวาดรูปอะไรเป็นรูปแรก มาดูกันเถอะ โอเค ไม่ต้องสนใจอะไรมากหรอกมันก็แค่แบบ มันมันแค่รูปวาดโง่ๆแต่อย่าไปสนใจเมื่อกี้เลยเถอะ มันเป็นแบบรูปที่ผู้ชายทุกคนต้องเคยวาดในแอป Paint ในคอมโรงเรียนนะอย่างน้อยก็คอมโรงเรียนนะกูว่า มันต้องเคยแหละสักครั้ง โอเค เราจะมาวาด เออภาพสุด จีจีสกัน โอเค เราก็จะมา เออเสียงรถจะเข้าไหมเปล่าวะ แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วก็มาวาดรูปกันแบบ speedrun เอาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ เออไม่ไม่รู้ดิ ลอง เออเออเออช่างมันเถอะ อันนี้อะไรเนี่ย อาร์ จี บี controller อ่ะฮะ activate setting มี อาร์ จี บี อะไรวะเนี่ย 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 ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าอันนี้ terminal อ่ะฮะ พิมพ์ help เพื่อ เออ เห็นคำสั่งทุกอย่าง อ่ะ ลองพิมพ์ไปดิ เฮ เออ เอล เฮ เอล help โอเค อ่ะฮะ น่ะเราจะมาพิมพ์ไอ้ ไอ้อันนั้นกัน ไอ้ remote system ไอ ดี อะแต่ในคลิปอาจจะพิมพ์มันพิมพ์ผิดเพราะว่า เออ ไม่รู้ดิตอนนั้นผมใกล้นอนแล้วผมเบลอมั้งแต่ก็ช่างมันเถอะ remove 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 แล้วก็ เออ อันนี้ system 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 ชืบ system อันนี้ไง แล้วก็ อันนี้เข้าไป มันต้องมีลบ ไอ ดี ด้วยดิวะ ก็ไม่ได้ช่างมันเลยแล้วก็ เออเออโอเค system ไอ ดี แล้วก็อันนี้ อ่าฮะ แล้วก็ อ่ะ ส่งไปเอา เอาไม่ได้ อะไรวะ โอเค เอาเป็นว่า เออช่างมันเถอะ มีอะไรบ้างเนี่ย อาร์ จี บี Text Editor มาดูผมจะพิมพ์อะไร พิมพ์ประโยคแรกนั่นก็คือ เออ อ่านเอาก็แล้วกัน ไม่อยากอ่านวะ เออ อ่านเอาแล้วกันไอผมอ่านได้แค่คำว่านายวะ อ่ะ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน มันเป็นแบบ เออ เออ มันเป็นสิ่งที่ตึงมากเลย จะโชว์ให้ว่ามันคืออะไร
Tock, heavy like a Brinks truck, looking like
ตื่นจากฝันร้ายหรือยัง เป็นไงเมื่อกี้ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย เปิดวิดีโออย่างนั้นเหรอ น่าหนุกว่ะ น่าหนุกดี โอเค เอาวิดีโอมาใส่ดีกว่า อ่ะ เรามาแบบนั่งเคี้ยวป๊อปคอร์นแล้วก็มาดูกันเลย แล้วอีกอย่างคลิปนี้ เออ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ ไป let's go และก่อนอื่นกันใดฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แต่ถ้าคุณไม่กดผมจะส่งตัวละครในทีม Fortress กล้ามใหญ่ไปที่บ้านของคุณ
Two thousand years later. Six and a half hours later. A few inches later. Day two, day three, day four. A few moments later. One eternity later. Three days later. Twelve seconds later. three twenty-eight A M Three weeks later. Many months later.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Tomorrow. Tomorrow for sure. Eventually. Uh. twelve o'clock midnight. One hour later. Two hours later. Three hours later. Two hours later. Eight
ดูใกล้จบแล้วโคตรมันเลย แต่ถ้าใครอยากดูต่อ เออเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ เดี๋ยวก็มีประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากดูต่อ อยากดูตัวเต็มมานะ ก็ไปดูกันได้เลยที่ช่อง YouTube ของผมเอง โอเค ต่อมาคลิปอันนี้ คลิปเออเรียกน้ำย่อย คนที่กำลังกินข้าวอยู่ผมขอโทษด้วย แต่มันอดไม่ได้จริงๆต้องเปิดคลิปนี้ละ โอเค เอาเป็นว่าหนีจากความอัปยศถาโถมเมื่อกี้ แล้วมาที่ Animator อะไรเนี่ย จะปิดโหมดเครื่องบินใน เออช่างมันเถอะ โอเค แล้วก็จะมาอะไรเนี่ย ต้องใส่ไฟล์อะ เออมันวาดรูปตรงตรงนี้ไม่ได้ ผมมีไอเดียละ เพราะต้องทำอย่างนี้แน่เลย ชึบ วาดรูป โอเค ต่อมาก็บันทึกเป็นไฟล์ชึบ แล้วก็เอาไปเปิดในไอแอปทำแอนิเมชันในนี้ ชึบ select อ่ะฮะ สงสัยมันต้องเพิ่มอันนี้เยอะกว่านี้ โอเค ก็วาดไปอีกสองสามเฟรม ชึบ ชึบ save แล้วก็กดออก แล้วก็เข้าใหม่ แล้วก็ชึบ แล้วก็ทำอย่างนี้ ชึบ อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันง่ายๆเลย ผมก็เป็น animator มาประมาณสองสามปีได้แล้ว อันนี้ผลงานแอนิเมชันผมมีแผนที่จะออกปี สองพันยี่สิบหก ก็ติดตามดูกันด้วย โอเค อ่า ใส่เข้าไป ชึบ มันก็จะกลายเป็นแอนิเมชัน ใส่อย่างนี้ เออ perfect แอนิเมชันง่ายๆ ที่บ้านท่าน ที่ท่านก็ทำเองได้ หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค ต่อมา ก็ ชึบ my drive อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่รู้ ข้าม ชึบ เรื่องนี้ก็คือ เออ มันเรียกว่าอะไรวะ เออ เบราว์เซอร์เออ โอเค มันอะไรวะเนี่ย รับ วาดรูป อ่า มันน่าจะเกี่ยวกับวาดรูปหรืออะไรนี่แหละ โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละ รอดู part สอง เพราะว่าเออ part นี้ไม่แค่เล่น tutorial แล้วก็รีวิวแอปอะไรนิดหน่อย เพราะจริงๆมันมีด่านกับ map เยอะกว่านี้มากๆเลยแหละ แต่เอาเป็นว่า วันนี้ ก็ขอจบแค่นี้แหละ แล้วขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สำหรับทุกท่าน ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Heavy like a Brinks truck, looking like I'm TikTok, shining like a wristwatch. I'ma grab.